สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เรามาคุยเรื่องสหายแท้คือพระเยซู จากพระธรรมยอห์นบทที่15ข้อ12ถึงข้อ17
พระธรรมยอห์นบทที่ 15 ข้อ 12 ถึง 17 พระบัญญัติของเราคือให้ท่านทั้งหลายรักกัน เหมือนดังที่เราได้รักท่าน ไม่มีผู้ใดมีความรักที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ คือการที่ผู้หนึ่งผู้ใดจะสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหายของตน ถ้าท่านทั้งหลายประพฤติตามที่เราสั่งท่าน ท่านก็จะเป็นมิตรสหายของเรา เราจะไม่เรียกท่านทั้งหลายว่าบ่าวอีก เพราะบ่าวไม่ทราบว่านายทำอะไร แต่เราเรียกท่านว่ามิตรสหาย เพราะว่าทุกสิ่งที่เราได้ยินจากพระบิดาของเรา เราได้สำแดงแก่ท่านแล้ว ท่านทั้งหลายไม่ได้เลือกเรา แต่เราได้เลือกท่านทั้งหลาย และได้แต่งตั้งท่านทั้งหลายไว้ ให้ท่านไปเกิดผล และเพื่อให้ผลของท่านคงอยู่ เพื่อว่าเมื่อท่านทูลขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเรา พระองค์จะได้ประทานสิ่งนั้นให้แก่ท่าน สิ่งที่เราสั่งท่านทั้งหลายไว้ก็คือ ท่านจงรักกันและกัน
เมื่อเราพูดถึงคำว่าสหายแท้ เป็นอะไรที่คนปรารถนาอยากจะมี ทุกคนต้องการเพื่อนแท้ ภาษาธรรมดาธรรมดาแล้วเพื่อนซีเพื่อนตาย นะครับอยากจะมี เพราะว่าการมีเพื่อนซีเพื่อนตายเพื่อนแท้สหายแท้ มันเป็นความรู้สึกอบอุ่น แล้วก็เป็นความรู้สึกว่า ชีวิตเรา มีคนคอยปกป้องคุ้มครองดูแลรักษา และก็พร้อมที่จะอะไร คุยทุกเรื่อง ระบายความทุกข์ระบายความสุขแบ่งปันความสุขระบายความทุกข์นะใช้คำพูดนะสามารถแบ่งปันความสุขระบายความทุกข์ได้ นะฮะมีอะไรก็พูดได้ทุกเรื่อง ไม่มีความลับ นั่นคือเพื่อนแท้ ที่ทุกคนอยากได้มีความจริงใจต่อกัน แต่ปัจจุบันนี้ก็ยอมรับนะว่าเรา ไม่ค่อยมั่นใจว่าเราจะมีเพื่อนแท้จริงๆ ตามที่เราอยากจะได้มากน้อยขนาดไหน แต่สิ่งที่พระคัมภีร์ยืนยันได้อย่างหนึ่งว่า เราสามารถหาได้ แม้โลกนี้ไม่มีให้แต่ว่ามีในพระเยซู จึงใช้คำว่าสหายแท้คือพระเยซู หรือว่าพระเยซูคือเพื่อนแท้สำหรับเรา งั้นในเรื่องราวที่อ่านมาเป็นเรื่องตอนที่พระเยซูคริสต์ได้พูดกับเหล่าสาวกว่า เราท่านทั้งหลายเป็นสหายของเรา ท่านไม่ใช่คนใช้เราพระเยซูใช้คำพูดนี้ ซึ่งเป็นคำพูดที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับเราซึ่งเป็นคนบาป พระเจ้าที่บริสุทธิ์ใช้คำพูดนี้กับเราว่า ท่านคือสหายของเรา เราเป็นสหายของท่าน และพระเยซูก็อธิบายลักษณะของความเป็นสหายให้ ว่าการเป็นสหายแท้นี้เป็นอย่างไรบ้างอันดับแรกเลยสหายแท้นั้นพร้อมจะสละชีวิตของตนเพื่อเพื่อนได้ นะพร้อมจะสละชีวิตตนเพื่อเพื่อนได้อันนั้นคือสิ่งที่สำคัญ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะ ผู้ที่เป็นสายแท้เนี่ย จะไม่ปิดบังอะไรเรา มีอะไรก็ตามแต่จะเปิดเผยให้เราหมด นั้นพระเยซูก็พูดกับเราสิว่า เรื่องต่างๆที่เป็นข้อล้ำลึก เรื่องต่างที่เคยปิดบังไว้ในอดีต ที่พระเจ้าเคยปิดบังอ่ะวันเนี้ย พระองค์ซึ่งเป็นพระเจ้าผู้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยได้เปิดเผยให้หมดละ เหมือนกับสหายที่เปิดเผยความจริงทุกอย่างให้กับเพื่อนสหาย ได้รับรู้ได้รับทราบ นั้นพระเยซูก็ทำอย่างนั้นจริงๆมีอะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นความต้องการพระเจ้า แผนการของพระเจ้าพระเจ้ามักจะเปิดเผยหมด นะฮะ หรืออธิบายเจตนารมณ์ ของธรรมบัญญัติให้ฟังว่าธรรมบัญญัติมีไว้เพื่ออะไร คำสอนมีไว้ทำไมคำสอนบางอย่างที่เราเข้าใจผิดไปพระองค์ก็พยายามอธิบายเกิดความเข้าใจว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะมันเป็นแบบนี้นะอะไรต่างๆพวกนี้อันนั้นคือลักษณะของสหายแท้ที่เกิดขึ้นพระเยซูก็ทำจริงๆไม่มีเรื่องใดเลยที่พระเยซูได้ปิดบังจากสาวกของพระองค์อธิบายหมดค่อยๆอธิบายไป ที่เรื่องที่เรามีบางเรื่องที่พระเยซูพูดไม่ได้เพราะเป็นเฉพาะพระบิดาเช่นเรื่องพระเยซูจะกลับมาเมื่อไหร่พระเยซูบอกไม่ได้ที่บอกไม่ได้เพราะไม่ใช่หน้าที่ของพระองค์นะเป็นหน้าที่ของพระเจ้าแม้แต่พระองค์เองพระองค์บอกไม่รู้เลย ว่าจะเป็นยังไงหรือสิทธิบางอย่างที่พระเยซูไม่สามารถตอบได้ว่าจะเป็นของใครอย่างสาวกมาหาพระเยซูขอเป็นนั่งเบื้องขวาคนเบื้องซ้ายคนพระเยซูบอกมันไม่ใช่หน้าที่ของเราเราไม่มีสิทธิ์ตัวนั้นนะอันนี้พระเยซูก็ไม่ได้ปิดบังแต่ว่าไม่มีสิทธิ์เมื่อไม่มีสิทธิ์ก็ไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้เป็นความจริงที่เกิดขึ้น งั้นเป้าหมายสูงสุดของสหายแท้คืออะไรก็อยากให้เพื่อนเนี่ยนะฮะมีความรักต่อกันและกัน นะฮะ สหายต่อสหายมีความรักต่อกันและกันมีความจริงใจต่อกันและกันนั่นคือสิ่งที่พระเยซูปรารถนาจะให้เกิดขึ้นในท่ามกลาง ชีวิตของมนุษย์ทั่วไปและขณะเดียวกันก็เป็นระหว่างพระองค์กับมนุษย์ด้วย คำว่าอธิษฐานเนี่ยกำลังแปลความถึงเรื่องว่าการได้มีโอกาสได้พูดคุยกับพระเยซูเหมือนสหายนะฮะการอธิษฐานเนี่ยนะการอธิษฐานเนี่ยพระเยซูเปิดโอกาสให้เราเพื่อให้เรามีโอกาสได้พูดคุยกับพระเยซูเหมือนสหายเหมือนเพื่อนแท้คนหนึ่ง มีความทุกข์ก็มาระบายให้ฟัง ต้องการความช่วยเหลือก็มาบอก นะ มีความชื่นชมดีอยากจะมีคนร่วมแสดงความดีก็มาคุย อันนั้นคือพระเยซูบอกว่านี่คือช่องทางในการจะ ปฏิสัมพันธ์กันระหว่างสหายกับสหายนะพระเยซูไม่เคยถือว่าเราเป็นทาสพระเยซูไม่เคยถือว่าเราเป็นบ่าวพระเยซูไม่เคยถือว่าเราเป็นคนบาป ที่ไม่สมควรจะคบ แต่พระเยซูเนี่ยรักเราเหมือนดังเพื่อนของพระองค์เพื่อนแท้ของพระองค์และหาทางช่วยเราอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นในพระเยซูคริสต์เนี่ย เราไม่มีอะไรที่ต้องปิดบังพระองค์ นะและขณะเดียวกันพระองค์ก็ไม่เคยปิดบังอะไรเรา อย่างน้อยยืนยันได้เลยพระคัมภีร์เนี่ยคือการเปิดเผยน้ำพระทัยพระเจ้า การสำแดงชีวิตของพระเยซูในพระคัมภีร์ก็เป็นการเปิดเผยความจริงว่าพระเยซูต้องการอะไร นะและพระเจ้ามีพระประสงค์อะไร นะและอยากให้เราตอบสนองแบบไหน ผลประโยชน์ที่เราจะได้รับคืออะไรนั่นคือสิ่งที่ พระเยซูพยายามพูดและคำหนึ่งที่สำคัญที่บ่งบอกถึงความเป็นสหายแท้ว่าพระเจ้าอิมมานูเอล พระเจ้าทรงสถิตอยู่เราพระเจ้าองค์นี้ไม่เคยทอดทิ้งเราสหายที่แท้จริงจะไม่ทิ้งเพื่อน นะนั่นคืออยากจะหนุนใจให้น้องได้มองเห็นว่าท่านอาจจะหาสหายในโลกนี้ไม่เจอ นะครับแต่ ที่ท่านสามารถหาเจอได้เลยคือพระเยซู งั้นคำกล่าวของพระเยซูว่าบรรดาผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา และเราจะให้ท่านหายเหนื่อยเป็นสุขอันนี้เป็นคำพูดของสหายเหมือนกัน มีปัญหามานะครับมาหาพระองค์ พระองค์พร้อมช่วยพระองค์พร้อมจะปลอบโยนพระองค์พร้อมจะแก้ไขปัญหาและพระองค์พร้อมจะอยู่ด้วยไม่ทอดทิ้งไปไหนนั่นคือสิ่งที่พระเยซูได้บอกเอาไว้ว่าเราคือสหายของพระเยซูเหมือนพระเยซูบอกบรรดาสาวกท่านไม่ใช่บ่าวอีกต่อไปท่านกับเราเป็นสหายกัน เวลานี้เราไม่มีอะไรปิดบังท่านนั้นสิ่งเดียวที่อยากจะขอท่านคืออย่าปิดบังเราโดยการเข้ามาหาพระองค์อธิษฐานกับพระองค์และทุกสิ่งจะเกิดขึ้นเป็นผลดีต่อเราทั้งหลายทุกคนเพราะเรากับพระเยซูเป็นสหายกันขอเราร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักความเมตตาความกรุณาคุณพระเจ้าพระเจ้าใหญ่สมควรแก่การเสริญกับพระคุณความรักพระองค์ที่โปรดเมตตาทั้งหลายเข้ามาเป็นสหายกับพระองค์และพระองค์พร้อมในการจะดูแลเราอย่างดีในฐานะเพื่อนที่ดีในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านคิดว่าพระเยซูเป็นสหายแท้ของท่านอย่างไร
ข้อคิดประจำนี้นะครับ การได้พบสหายที่แท้จริงเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดของชีวิต
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ